เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mitsile Channel แน่นอนทำไมผมต้องเปิดคลิปในหน้านี้ใช่ไหมครับทุกคนสังเกตไหมว่าโมริแดงอ่ะมันมีตั้งเจ็ดอันนะครับแน่นอนวันนี้ครับผมจะมาใช้โมริแดงโดย challenge วันนี้คือผมจะได้โมริสักกี่คนกันนะครับก็โมริแดงของเราก็ใช้ซะนะฮะกดเข้าไปนะครับ <laughs> โดยตัวละครที่ผมจะเล่นจะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมน้องรินยานะครับผมชอบเขาอะผมรู้สึกว่าเล่นเขาแล้วชนะบ่อยมากเลยนะครับ rank ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ rank สิบเอ็ดนะครับไม่ค่อยได้เล่นเหมือนเดิมนะฮะก็จะขึ้น rank สิบแล้วนะถึงไปตอนกลางวันก็หาคู่นานมากอะไรจะนานขนาดนี้คุณไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเจอกับอะไรคุณกำลังเจอกับโมริแดงนะครับโมริโตโต้นะครับผม พวกคุณพร้อมที่จะรับชะตากรรมกันหรือยังนะครับผม <laughs> และผมเอาโมริมานะครับ มาเลย สถานบำบัดล่ะครับ บำบัดให้คนเป็นบ้า เฮ้ยโทเทมเราอยู่นี้เลยเหรอ ผมเดินหาเลยครับ เดินหาเลยครับ ฮะอะอะอะมีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้อะมีไฟฉายด้วยเปิดก่อนเปิดก่อนโอ้ยไม่ถึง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 เฮ้ยไม่ถึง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 เฮ้ยอะไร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 โอ้ยโดนไปหนึ่ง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  วิ่งมาแล้วนะครับฟังเสียงครับ โอ้ยโอ้ยโดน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  ลายไม้ไปครับ วิ่งไปทางไหนวิ่งไปทางนี้ครับ เฮ้ยไปไหนละ ไปไหนละครับ ตรงนี้มันซ่อมกันนะ ตรงนี้มันซ่อมกันจะเสร็จแล้วอ่ะมันเสร็จแล้วอ่ะเฮ้ย เออเออไปคนละแผลไปคนละแผลไปคนละแผลเอาเอาแจกกันคนละแผลเลยครับ โอเคครับไปครับ มันเห็นโทเทมเราเนี่ย อะไรกันเนี่ยจะเอาโทเทมเราเหรอไม่ได้หรอกนะ ไม่หลงกลเว้ย ไม่หลงกลครับ อ้าว อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหมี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 ของเขาเรียกว่าคนมีของอ่ะ คนแรกไปแล้วนะฮะ ตรงนี้เลยละกัน ผมว่าเขามีแทงหลังกันแน่เลยอะ โอเค เขาฮิวกันอยู่แถวนี้แน่เลย ผมว่านะ ว่านะ ผมว่าแล้วไง ผมว่าแล้วไง ไม่โดน ไม่โดนพังไม้ไป อะไร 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 มี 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 มีไฟ เอ้ย ไม่โดนได้ไงอะได้ไงอะ ได้ไงอะไอเนี่ยมีไฟฉาย เอา เอาไฟฉายอะเออ โดนไป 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 มีไหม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  ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว ไปช่วยเพื่อนยังไงล่ะ ไปช่วยเพื่อนยังไงล่ะ เออ โอ้ย มีทางหลังแน่ มีทางหลังแน่ ไม่เอา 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 อะไร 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 เฮ้ย อย่างงี้ตกไฟใจอย่างงี้มัน มัน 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 มันเสียของ มันเสียของฮะ อะ อะไรกันครับเนี่ย ยังไง วิ่งชิดกำแพงใช่ไหม ไปไหนละ ไปไหนละ มันไม่ทัน มันไม่ทัน ล้มไป ไอ้นั่นเอาไว้ก่อน มันมี อาจจะมีแทงหลังฮะ เอา เอา ยังไง อืม เฮ้ย หลุดคำหยาบ หลุดคำหยาบมันไม่ดี หลุดคำหยาบมันไม่ดี ฮุกเดิมนะ ฮุกเดิมนะ เอาฮุกนี้แล้วกันนะครับ สวยสวยน่ารัก อีกคนนึงไปไหนแล้ว เขาคานไปไหนล่ะ อ๋อ โอเค เขาช่วยแล้วครับ อ้าว ออก พระเจ้าออก ออกหนึ่งอ่ะ คุณทำไมคุณทำอย่างนี้ ทำไมคุณทำอย่างเงี้ย ทำไมคุณถึง คุณถึงยังไม่ คุณไม่ไปช่วย อ๋อ ล่อ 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 ล่อได้ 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 ทางเครื่องครับ ไม่รีบครับ เขามีสามคนนะฮะ เราไม่รีบ ใครมันไอคอแคกคอแคกอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ มาไปครับ เสียเปล่านะฮะ เฮ้ย เราว่าจะโมลินี่หว่า ก็ยังไม่โมลิละกัน น่าจะโดนแขวนกันไปหมดแล้วนะครับ ดูซิใครจะโดนโมริเป็นคนแรก โทเทมไฟเรายังอยู่ครับ พังไม้ตัวนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย ช่วยกันแล้วเหรอ ช่วยแบบนี้มันก็ไม่ดีนะสิ เพราะพวกคุณจะโดนโมริยังไงล่ะ อีกการนี่ก็ร้องจังเลย เงียบๆเลยไหม เขาจะใช้สมาธิ จะไปฮิวกันอยู่ไหนนะ เขาจะไปฮิวกันอยู่ไหนนะ ยังซ่อมกันอยู่ยังซ่อมกันอยู่ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอเอาเอายังไงยังไงอ่ะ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 หมอไปสองไปหมอไปสองฮะ โมริเลยละกันนะ ฮ่าฮ่า เออเออตายไปหนึ่งโมริ คนนี้ยังไม่โมริอ่ะเราต้องหาอีกคนหนึ่งก่อนนะฮะ ผมขออนุญาตหาอีกคนหนึ่งก่อนนะ ผมระแวงท่อเหลือเกิน ผมไม่รีบครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่รีบครับคุณจะมาช่วยก็ได้นะผมจะได้ระบุตำแหน่งได้ ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณไม่คุณไปไหนอ่ะ คุณไม่ช่วยเหรอ ตรงนี้ก็ไม่ได้ซ่อม แล้วคุณไปไหน อ่าเขาลุกเองหรือว่ามีคนซ่อม เขาลุกเองหรือว่ามีคนซ่อมเฮ้ยอยู่นะครับ ผมเดินฮะผมไม่หายตัวละ อ้าวนี่ไงนี่ไง นี่ไง อ้าวเอาเอายัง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 อยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับไล่ครับโมลิโมลิยกทีมโมลิยกทีมยัง ยัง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 โดนยังไม่โดนแขวนนะ อ้าวโมลิเลย เออ ฮ่า ฮ่า อีกคนหนึ่งฮะ รู้สึกว่าจะล้มอยู่แถวนี้นะครับมาให้ผมโมริซะดีๆไปไหนละ วิ่งมานี่โดนฟันอยู่นี่ แล้วเขาก็มาหลบอยู่นี่ไง มาให้โมลิซะดีๆนะฮะ โมลิโตโต้เออ เฮ้ยภาพมันสยองมันต้องปิดไว้ต้องใช้กำแพงปิดไว้ <laughs> ยกทีมฮะไม่นับไม่นับคนออกนะครับ Mission Complete ก็ถือว่าหาเกมเร็วกว่าเมื่อคืนนะครับผมสวัสดีอีหยังวะนะครับผม <laughs> อีหยังวะสวัสดีซันฟูนะครับผมสวัสดีฮะโอซาซาโอลาซาสิบนะครับผมสวัสดี ดีเรนะครับผมพร้อมที่จะโดนโมริกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ผมกดครับ โอ้ย อยู่ในตรอกนะครับผม เอ้ย เดินหาเลยครับ โทเทมไฟเราอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะเห็นได้ยากอยู่ ถ้าเกิดเขาไม่ผ่านมาจริงๆนะฮะ ตู้แดง รถแดง ผมเดินหาเลยครับ ไม่อยู่ครับ หายตัวเลยครับ เร็วหน่อย ไม่อยู่ครับ อยู่ฝั่งนู้นกันเหรอ เอ๊ะ เหมือนเห็นหัว เหมือนเห็นหัว ซ่อมอยู่ไง ซ่อมอยู่ไง เปิดกล่องอยู่ไง เอาคนนี้เลยละกันนะ วิ่งเร็วนักนะ รอให้เพื่อนใช่ไหม ได้ดี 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 step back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  มันโดนไปหนึ่งทีมันโดนไปหนึ่งทีอะ โดนไปแล้วครับ โดนไปโดนไปหนึ่งที โดนไปหนึ่งที ผมเห็น ผมเห็น ทำลายไม้ก่อนครับ เรียบร้อยหนึ่งคน แขวนไปเลยหนึ่งคน โอ้ยฮุกก็อยู่ตรงนี้แหละคุณไม่ต้องดิ้นหรอกนะ ยังไงคุณก็โดนแขวนนะครับ เรียบร้อย นะมีใครจะเปิดกล่องกันไหม อือนึกว่าจะมีคนซ่อม อ่า ยังไงต่อ ยังไงต่อ เครื่องไหน เครื่องไหนอีก เครื่องไหนอีก ไม่มาช่วยกันเลยเหรอ ไปครับ มันจะเสร็จแล้ว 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 ซ่อมอะไรกัน มันจะเสร็จแล้ว เก้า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 อ้าวทำลายสิครับ เออกว่าจะทำลายได้ ใครเขาเปไม้กันครับเนี่ย มันเสียเปล่า เสียเปล่า ไปไหนละ หายตัวไปครับ ไปช่วยอะ ว่าเราต้องไปช่วย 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 ไปไหนละฮะ อยู่ในบ้านเหรอฮะ อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง โมลิเลยนะครับ เสียใจด้วยคนแรก คุณดีเลย <laughs> โดนไป โดนไป โมลี่คนแรก อ้าว ยังซ่อมกันอยู่ คนนั้นสินะ เขาน่าจะไปเครื่องข้างบนครับ เราไปดักเขาเลยฮะ ยังซ่อมกันอยู่ยังซ่อมกันอยู่ยังซ่อมกันอยู่ ออกเลย ก็ควรออก ก็ควรออก ทุกคนเห็นไหมผมว่าเขาอยู่ตรงนั้นแหละ ป้ามเข้าทางไหนวะเนี่ย ไม่อยู่เหรอ เอ๊ะ มันมีคนซ่อมอยู่นะ ไม่มีเหรอไปไหนกันแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ซ่อมครับ เฮ้ยไปไหนกันหมด โอ้โห ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะฮะ วิ่งฮะวิ่งฮะวิ่งครับเปไม้ครับ เปไม้ไปยังไงฮะ เอาเปไม้ฮะผมเดินอ้อมไปครับอ่าจะโดนไปในสามสองหนึ่งมันมันมันโอ้ยมันมัน ตายที่เดียวกันเลยเหรอ คนนี้ยังไม่เคยโดนแขวนอะ ไม้แขวนซะดีๆน้องน้องน้องไม่ดื้อ น้องไม่ดื้อ มาช่วยกันได้นะจะได้ตายที่เดียวกันนะฮะ เพราะว่าเขาอยู่เครื่องบนนั้นแน่ๆฮะ อยู่ไหมฮะ ไม่อยู่ครับ โอเคไม่อยู่ฮะ หรือว่าเขาจะไปช่วยกันนะ อ่าไปช่วยนะฮะ แบบนี้ก็เข้าทางผมสิโอ้ยหลงทาง โอเคใช้ล็อกขีดข่วนให้เป็นประโยชน์นะฮะ เขาเลือกไปทางนี้ฮะ อ่าคนเจ็บอยู่นั่นคนเจ็บอยู่นั่น อยู่นี่ มาทางนี้ อยู่ทางนั้นยังไงล่ะ วิ่งฮะวิ่งฮะวิ่งฮะ ใครไม่รู้ครับมันต้องโดนผม ผมผมไม่หายตัวด้วย ผมจะวิ่งไล่ล่าคุณอย่างเงี้ยแหละ เร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอ้าวผมทางลัดผมทางลัดผมทางลัดเอายังไงยังไงยังไงโดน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  เอาปักเหรอเฮ้ยยังไม่เคยโดนแขวนเลยเหรอ ต้องโดนแล้วนะ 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 เพื่อนช่วยเลยเพื่อน เพื่อนรีบมาช่วยนะ เดี๋ยวเพื่อนตายนะ มาต่อครับ เหลือเครื่องแถบนี้กับแถบนู้นนะฮะ แน่นอนข้างบน ไปไหนละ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  อืมเร็วจังเลย เร็วกันจัง เอ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องครับ เอาไปช่วยกันใช่ไหมฮะ อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง อยู่นี่ไง อีกคนนึงอีกคนนึงมาอีกคนนึงมา ฮะอีกสักคนนะ ขอสักทีเถอะ ขอสักทีเถอะขอสักทีเถอะ โอ้ยร้องร้องเปิดแผลไปเปิดแผลไปเปิดแผลไป ตรงนี้ขอล้มตรง นี้นะครับก็ขออนุญาตโมรินะครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายต้องลองโอ้ยกันหน่อยนะฮะ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สามเครื่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ซ้ำ ตรงนี้ ไม่ซ่อมเหรอ ไม่ซ่อมตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ อ๋อฮิวกันอยู่ ฮิวกันอยู่ ฮิวกันอยู่ไหนหรือสองคนนะครับ อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย เอาเรื่องโทเทมครับ ทีเดียวตายครับเรามีเวลาหนึ่งนาทีท่ออยู่กลางถนนครับ เอ๊ะไปไหนแล้วนะ อ้อมไปไหนแล้วนะ เอาไปไหนแล้วนะ อ้าวอยู่นี่ไงโดนทีเดียวมันโดนทีเดียวตายอุ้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 ยรอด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 ได้ไงรอดได้ไงอีกอีกอีกสามสิบวิอีกสามสิบวิ อีกสามสิบวิอีกสามสิบวิ รอดไหมรอดไหมอีกสามสิบวิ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 เฮ้ยมันต้องโดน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 โดนล้มอ่ะโดนล้มอ่ะโดนล้มอ่ะ โดนล้มอ่ะ คุณยังไม่โดนโมริคุณยังไม่เคยโดนแขวน ก็ต้องโดนแขวนซะนะ เราเห็นท่อแล้วนะครับ อือหืออีกคนนึงนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย เอ อยู่ไหนนะเอ อ้าวช่วยช่วยอย่างนี้ต้องโดน ต้องโดนกันคนละแผลสองแผล อ้าววิ่งบังกันยังไงอ้าวไอ้ไอ้เปไม้เปไม้ดักเพื่อนเปไม้ดักเพื่อนอย่างนี้ก็มีเปไม้ดักเพื่อนอย่างนี้ก็มี เฮ้ยไปไหนแล้ว ไปโหวิ่งไปลายเดียวกันด้วยแบบนี้ก็หาง่ายสิครับ วิ่งไปลายเดียวกันนะทุกคน วิ่งไปลายเดียวกันนี้ก็ต้องโดน อย่างนี้ก็ต้องโดนยังไง ไม่มีที่ให้หนี ไม่มีที่ให้หนีไม่มีที่ให้หนีไม่มีที่ให้หนี อย่างนี้ยังไงปีนหน้าต่างไปหนึ่งคนอย่างนี้ค่ะ โดนไปแล้วโดนไปแล้ว หนูโดนไปแล้วหนูโดนไปแล้วหนูโดนไปแล้วอ้าวยังไงเอาเข้าตู้อ้าวรอ ผมรออะ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนโมริ โดนแขวนกันไปทุกคน ทำเสียงรอๆเออ เออ เออเออ ข้าจะฆ่าพ่อเจ้า ไอ้อย่างนี้ต้องทำเสียงผู้หญิงใช่ไหม เช่นดิฉันต้องทำเสียงใช่ไหมครับผม ก็ทำเสียงอะ ตายสิบะหมี่เกี๊ยวโมริสี่คน mission complete นะครับ เรียบร้อยฮะ เขาออกอะเขาไม่ได้แต้มอะผมเสียใจมากเลยอะคือ เล่นแล้วออกมันเป็นอะไรที่ไม่น่าทำนะยกเว้นเน็ตหลุดนะครับผมแต่คนที่เขาตั้งใจออกนะ ก็คือแทนที่ตัวเองตายแล้วตัวเองจะได้แต้มใช่ไหมกลับไม่ได้แต้มเพราะความหัวร้อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ mission complete นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ก็ โมริได้ทุกคนยกเว้นคนออกตาแรกนะครับซึ่งซึ่งตาแรกเนี่ยผมโมริได้แค่ สาม คนนะเพราะอีกคนหนึ่งเขาออกไปนะครับ ส่วนตาที่ สอง ก็โมริได้ทั้ง สี่ คนเลยนะครับโมริเราไม่เสียเปล่าจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดอยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าเกิดผมเล่นได้ก็จะเล่นนะครับถ้าเล่นไม่ได้ก็ <laughs> ดูช่องอื่นนะครับผม <laughs> บางทีผมไม่อยากเล่นเกมเนื้อเรื่องเพราะว่า คือคุณเข้าใจไหมเวลาเราเล่นเกมเนื้อเรื่องแล้วเราไม่เข้าใจเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่เล่นยังดีกว่าเอออย่างเงี้ยสำหรับผมนะอันนี้คือส่วนตัวผมนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็กลับตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ goodbye อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองกันดีๆนะครับผม บ๊ายบาย